ก่อนเริ่มดูคลิปฝากกดไลค์กดติดตามช่องกัสแสบเซนซ่าด้วยนะคะ วันนี้พี่ออกัสมาลงแข่งโรลเลอร์เบลดครั้งแรกที่งานลพบุรี Extreme Championship สองพันยี่สิบห้า ค่ะ
สู้สู้ สู้
อ๋อเข้าใจยัง
เข้าใจไหมครับ
พอหนูอยู่กลางหนูจะเห็นกลวยอยู่สองข้างนะลูกจะเห็นกลวยอยู่สองข้างหนูก็วิ่งกลางไปเลยให้กลวยอยู่ซ้ายขวาสองข้าง
ตอนนี้อยู่ในช่วงของการวอร์มนะคะ วันนี้พี่ออกัสมาลงแข่งในช่วงรุ่นอายุไม่เกิน เจ็ด ปีค่ะ
อันนี้วอร์มซ้อมซ้อม ซ้อม
โค้ชก็เรียกนักกีฬาที่ลงแข่งทุกคนในรุ่นอายุไม่เกิน เจ็ด ปีมาวอร์มรวมกันค่ะ
ไป น้ำน่านชนะอยู่แล้ว เร็วเร็วเร็วไม่ต้องเบรก
ตอนนี้ก็ถึงเวลาเริ่มแข่งแล้วนะคะ โค้ชก็จะเรียกนักกีฬามาเป็นคู่ค่ะ โค้ชก็จะให้แข่งทีละหนึ่งคู่นะคะ เพื่อหาผู้ชนะในการเข้ารอบไปชิงรอบต่อไปค่ะ
วิ่งออกคุยง่ายอย่าวิ่งออก
วิ่งข้างในเหมือนตะเกียบที่หนูซ้อมอ่ะวิ่งข้างในข้างในกลวยสองฝั่งอ่ะวิ่งตรงกลาง วิ่งเลยแล้วหนูก็มาตรงนี้เนี่ยหนูดูคนอื่นหนูดูหนูดูเห็นปะ เข้าตรงนี้เห็นปะ เนี่ยวิ่งตรงกลางเห็นปะ
ใครวนครบรอบก่อนก็จะเป็นผู้ชนะที่จะสามารถเข้าไปแข่งในรอบต่อไปค่ะ พี่ออกัสได้เข้ารอบนะคะ
โอเคลูกพอ
ไป
ผู้ชนะแต่ละคู่ก็จะมาแข่งกันอีกหนึ่งรอบค่ะ เพื่อหาอันดับ หนึ่ง สอง สาม ค่ะ
อากาศสู้สู้ไปแล้วแล้ว ลุกลุกแล้วลุก ลุก
เกิดอุบัติเหตุเกี่ยวกันล้มค่ะ เลยทำให้พี่ออกัสได้เป็นลำดับที่สี่เลยค่ะ ครั้งนี้เป็นการลงแข่งครั้งแรกค่ะ ไม่เป็นไรถือว่าเป็นการเสริมสร้างประสบการณ์ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องกัสแสบเซนซ่าด้วยนะคะ